ครูพูดได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหเสียงใครดังมากเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะเรียนให้จบจนถึง
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับเราจะเรียนเอกสารให้จบเล่มนี้นะ ใบงาน ทำไมเบลอ ไม่เบลอแล้วอันนี้นะ อันนี้ อันที่เราให้ไปอะครับมันจะยังอยู่ไม่กี่หน้าที่เรายังไม่ได้เรียนกันอยู่เกี่ยวกับวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตเห็นไหมครับ ยังครับ นี่ ยังไม่กี่หน้านะครับเดี๋ยวเราจะเรียนกันให้จบ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับวันนี้เอาหยิบเอกสารชุดนี้มาเลยครับชุดเอกสารชุดนี้มาเลยครับ หยิบขึ้นมาเลยลูก
ยังไม่พร้อมค่ะคุณครูยังหาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอครับเอาให้1 นาทีจุ๊บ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 เอาหมดเวลาเอาไม่ใช่ แล้วก็ เปิดหน้านี้เลยวัฏจักรชีวิตกบ
ขอดูตอนนี้อยู่ที่ทำงานแม่ค่ะ ได้นะคะ
ครับผม ไม่เป็นไรครับจะมีวิดีโอให้นะครับ มีวิดีโอย้อนหลังให้นะครับ ไปดูย้อนหลังก็ได้ครับ เอาครับเอามี นี่นะครับชุดนี้นะครับลูก วันนี้เรียนไม่นาน20 นาทีเรียนนานไปเบื่อเดี๋ยวเราไม่เรียนเราเรียน20 นาทีพอเรามาแนะนำอะไรกันนิดหน่อยแล้วก็ ลูกสามารถกลับไปทำเองได้แน่นอนเลยครูเชื่ออุ้ยยะครูเชื่ออย่างนั้นนะครับเอาตอนแรกเลยเราเริ่มเรียนก็คือเกี่ยวกับวัฏจักรของสิ่งของสัตว์นะครับ พร้อมหรือยังเดี๋ยวครูไม่รับใครเข้ามาเรียนแล้วนะ เอาเท่านี้นะครับ
ครับมากเลยครับ
เอกสารลูกลองเปิดไปที่มีกบอยู่นะครับ อัพเห็นยังครับ ที่เป็นรูปกบอยู่ครับ
หนูทำแล้วค่ะ
เอาใครทำแล้วลองทบทวนดูว่าตัวเองทำถูกไหมเพราะว่าเรื่องนี้เรากันยังไม่ได้เรียนกันนะลูกนะครูเพิ่งมาสอน เลยเดี๋ยวครูเลยไม่ให้ลูกมาส่งเอกสารชุดนี้เพราะเหตุผลนี้แหละ เดี๋ยวใครทำแล้วลองดูที่เช็คคำตอบของลูกตัวเองไปด้วยว่าถูกหรือผิดนะ ลองดูนะครับเพราะฉะนั้นลองใครลองทำดูแล้วเดี๋ยวมาให้ครูอธิบายนิดนึง นะวันนี้สอนไม่นาน20 นาทีจับเวลาแล้วนะครับ ยังมาอีก เอา นับ1 ถึง 10นะครับไม่รับใครแล้วนะครับตัวเดี๋ยวสอนแล้วไม่รับใครเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเอา1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาพร้อมแล้วนะครับเริ่มแล้วนะลูกนะ ครูสอนแล้วนะครับ ไม่เพราะไม่รอใครแล้วนะครับ มองเห็นหน้าครูผู้อยู่ ไม่เปิดแล้วดีกว่าเห็นหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ วัฏจักรของชีวิตสัตว์คืออะไรครับคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอะไรครับ แรกเกิดจนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัยสามารถสืบพันธุ์ ออกลูกหลานได้และเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า วัฏจักรชีวิตนะครับ มันมีอยู่สองแบบ วัฏจักรแบบนี้มันมีแบบสองแบบวัฏจักรสัตว์มีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งคือออกลูกเป็นไข่ กับออกลูกเป็นตัว รู้จักออกอะไรมั่งสัตว์อะไรออกลูกเป็นตัวไข่มั่งครับ ครูยกตัวอย่างสามชนิดคือยุง จิ้งจก กบ
ไก่
ไก่ด้วยใช่ไหมไก่ คางคกนะ
งูค่ะ
งูอะไรอีก จิ้งกือไม่ใช่ อะไรอีกครับ อะไรนะเป็ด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  เป็ด
ค่ะ
นกใช่ไหมนกใช่ไหมต่างเหล่านี้ออกลูกเป็นไข่อะไรออกเต่าอะไรออกลูกเป็นตัวบ้าง
แมวค่ะ วัวคุณครูคะ
อะไรครับ
ส่งวิดีโอย้อนหลังได้ไหมคะเป็นหนูเรียนมาเสร็จแล้วค่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
เอาต่อมา อะไรที่ออกลูกเป็นตัวบ้างลูกอะไรออกเป็นตัวบ้าง
วัวหมา
งัวควาย
ครับ
คนแน่อ้าว ปลาไม่ได้ออกลูกเป็นตัวนะครับมีแต่ชนิดหนึ่งที่ออกลูกเป็นตัวคือโลมาโลมาไม่เรียกปลาครับเพราะโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโลมาไม่เลยไม่มีคำว่าปลาโลมาใครเรียกว่าปลาโลม ใครนะครับวชิรวิทย์วชิรวิทย์ครับ ปิดไมค์ด้วย โลมาไม่เรียกว่าปลานะครับเรียกว่าโลมาเฉยๆเหตุผลที่เรียกว่าโลมาเฉยๆเพราะเหตุผลอะไรลูก ทำไมเรียกว่า ถูกต้องครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับเพราะฉะนั้นโล